กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel นะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ ปกติและ วี ไอ พี นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อของฝั่ง เฉพาะกิจและพิเศษนะคะ อันนี้ก็คือเราสรุปไปแล้วนะคะ ส่วนโซนนี้นะคะจะเป็นตัวสรุปของ อันนี้สรุปนะคะพี่น้อง สรุปของ ปกติและ วี ไอ พี นะคะ สามเก้า นะคะ เข้านะคะ สามเก้า นะคะ สองสอง นะคะ เบิ้ลก็เข้านะคะ เก้าสี่ นะคะ มาตัวแปลงร่างแต่เป็นชุดเด่นชุดเน้นให้นะคะ สามเก้า โพดโพ บงโมสมโอนะคะ สามเก้า น้อยพิเศษเข้าบนล่างหมดเลยนะคะ ได้เฮกันไหมพี่น้องจ๋า ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ก็ได้เฮกันเนาะ แล้วก็ได้แนวทางไปนะคะ โอเคนะคะ แอดมินก็ดีใจนะคะ ถ้าทำสูตรแบบนี้เข้าแบบนี้ตลอดนะคะ บนล่างบนล่างก็ยังดีเนาะพี่น้องค่ะ โอ้ขนลุกพี่น้อง ขนลุกจริงๆนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินให้ดูนี่ ขนลุกจริงๆนะคะ ขนลุกแป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ได้ฟูมากนะคะ หรือว่าดึกเกินไปก็ไม่รู้นะคะ โอเคนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันนะคะ สำหรับใครนะคะที่รักน้องสาวโซ่นะคะ ก็อย่าลืมกดคำว่าชอบนะคะ ตรงคำว่าชอบนะคะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ปุ่มชอบนะ เดี๋ยวแอดมินให้ดูนะคะว่าตรงไหนนะคะ ตรงขอบคุณนะคะพูดผิดนะคะตรงปุ่มขอบคุณนะคะตรงนี้ได้นะคะถ้าใคร อยากเป็นกำลังใจนะคะให้กับแอดมินนะคะปุ่นไปกดให้เจ้าของ <laughs> โอ้ยหนอ นะคะ กดตรงนี้ได้นะคะก็กราบขอบคุณล่วงหน้านะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะทุกกำลังใจนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สี่ สามลืมประกาศที่จริงเป็นสีชมพูนะคะ เก้า แปด สอง ศูนย์นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่เจ็ดกับเก้านะคะ ให้เด่นเจ็ดเด่นเก้านะคะ ปกติกับ วี ไอ พี นะคะ ก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดหก ส่วนเด่นเก้านะคะก็จะเป็นเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหกนี้นานแล้วนะคะไม่มานะคะ เก้าสองนะคะเก้าหกเนี้ยไม่ไม่มานานแล้วนะคะพี่น้อง ส่วนรองนะคะชุดรองก็จะเป็น สองกับสี่นะคะ รองสองรองสี่นะคะก็จะเป็น สองศูนย์นะคะ สองสาม สองเจ็ดนะคะ ส่วนรองสี่นะคะก็จะเป็นสี่หนึ่ง สี่สาม สี่เก้านะคะสี่เก้าสี่หก กันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลก็จะมี หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ ห้าห้าเก้าเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดหก เจ็ดสี่นะคะ สี่หนึ่ง สองสี่แอดมินไม่ได้เอาติพี่น้อง ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะคะสองสี่นะคะ สองสาม อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นเก้าหกนะคะพรุ่งนี้เก้าหกมาแน่นอนนะคะถ้าไม่มาก็ตัดออกจากกองมรดกนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ น้ำท่วมแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ พี่น้องแล้วอากาศก็เย็นแล้วนะคะ ที่บ้านเราหนาวแล้วนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า